بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรง ให้ พวกเราทุกคนได้ปฏิบัติ หน้าที่ตามเป้าหมายที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการ นะครับในการใช้ชีวิตในแต่ละวันและเราก็ได้ปฏิบัติ การงานต่างๆที่เป็นอิบาดะห์ ซึ่งเป็นการงานที่จะส่งผลต่อชีวิตของเรา ทั้งโลกดุนยาและวันอาคิเราะห์นะครับ ในขณะนี้นะครับพี่น้องทุกคนก็ทราบกันว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเดือนชะอ์บาน และก็เป็นช่วง กลางเดือนนะครับเหลืออีกประมาณ15วัน หรือ16วัน โดยประมาณนะครับเราก็จะเข้าเดือนรอมฎอน ทีนี้ ในเดือนชะอ์บานมีอะไรที่พิเศษบ้างและมีอะไรที่สำคัญบ้าง นะครับ แล้วก็ เราจะ ปฏิบัติอย่างไรหรือเราจะปฏิบัติอะไรบ้างในเดือนชะอ์บาน อยากจะย้ำให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับให้เราได้ตระหนัก ว่าศาสนาหรือหลักปฏิบัติของเรานั้น จะได้รับการยอมรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ถูกตอบรับนั้น ประการที่หนึ่งก็ขึ้นอยู่กับเจตนา นะครับการ มีความตั้งใจหรือเจตนาที่บริสุทธิ์ที่เราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองก็คือการงานนั้นจะต้องสอดคล้องกับ ตัวบทและหลักฐาน นะครับ ที่มาจากอัลกุรอานและก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะการที่เราปฏิบัติอย่างหนึ่งทุกคนก็หวังผลว่า สิ่งที่เราปฏิบัตินั้นจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ ในเมื่อศาสนานะครับเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะและก็ผู้ที่มาปฏิบัติศาสนา ให้เราได้เข้าใจให้เราได้เห็น ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้น การปฏิบัติแต่ละอย่างนะครับก็สิ่ง ที่จำเป็นก็คือการ ตรวจสอบ หรือการให้น้ำหนักหรือให้ความสำคัญต่อ การปฏิบัติที่วางอยู่บนรากฐานของ ตัวบทหลักฐานที่ถูกต้อง นะที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ในช่วงเดือนชะอฺบาน มีอามัลใดที่พิเศษหรือท่านนบีได้ปฏิบัติไว้อย่าง พิเศษบ้างหมายถึงว่าท่านนบีได้ปฏิบัติเยอะ ก็มีรายงานจากหะดีษนะครับ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมและก็อิหม่าม บุคอรี จากท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะซูมุฮัตตานะกูล ลายุฟติร วะยุฟติรุฮัตตานะกูลุลายะซูม วะมารออัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิสตักมะละศอมะชะฮริน อิลลารอมฎอน วะมารออัยตุฮุอักซรซิยามันมินฮุฟีชะบาน นะครับ ท่านหญิงไอชะฮ์เล่าว่า นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะถือศีลอด กระทั่ง เราพูดกันหมายถึงว่าเราคิดว่าท่านนบีนั้นลายุฟติดจะไม่หยุดจากการถือศีลอด วะยุฟติรุฮัตตานะกูลุลายะซูมบางครั้งท่านนบีก็ไม่ได้ถือศีลอด นะกระทั่งเรา คิดว่าท่านนบีจะไม่ถือศีลอด หมายความว่าเป็นบางช่วงนะครับบางช่วงท่านนบีก็ถือศีลอด ติดต่อกัน บางช่วงท่านนบีก็ไม่ได้ถือ นะครับแต่ มีหะดีษรายงานนะครับในสุนนะ ของการถือศีลอดของท่านนบี ในรอบวัน ธรรมดาทั่วไปในรอบสัปดาห์นี้ท่านนบีจะถือศีลอดใน วันจันทร์และก็วันพฤหัส นะครับทุกๆสัปดาห์และในรอบเดือนท่านนบีก็จะถือศีลอด3วัน ในช่วงกลางเดือนวันที่12 13วันที่13 14 15ในขณะนี้เราก็อยู่ในช่วงเดือนชะบาน ช่วงกลางเดือนพอดี วันนี้ก็วันที่14วันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่13นะครับวันอาทิตย์ก็15นะถ้าใครถือศีลอด จากวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เราก็จะถือศีลอด ในช่วง3วันของรอบเดือนนะครับ ฉะนั้นโดยสรุปแล้วในรอบ1เดือนเนี่ย ท่านนบีจะถือศีลอด กี่วัน นะครับอาทิตย์หนึ่ง2วัน4อาทิตย์ก็2 4 6 8 8วันบวกอีก3 8 9 10 11ก็11วัน1เดือนในรอบ1เดือนก็ถือ11วัน นะครับก็ถือว่าเป็นการถือศีลอดที่ เยอะพอสมควรสำหรับพวกเราที่ไม่ค่อยได้ปฏิบัติ นะครับหรือเราอาจจะถือศีลอดในช่วงวันพฤหัส กับวันจันทร์นะหรืออาจจะมีพี่น้องบางท่าน ถือสม่ำเสมอนะครับบารอกัลลอฮุฟี ขอร้องให้ความจำเริญนะครับสำหรับพี่น้องที่ได้ ปฏิบัติหรือได้ถือศีลอดตามที่ท่านนบีได้ปฏิบัติไว้ จากหะดีษที่ผมได้อ้างไปข้างต้น ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวไว้ตอนท้ายของหะดีษว่าวะมารอไอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิสตักมะลาซิยามะชะฮริน อิลลารอมฎอน ฉันไม่เห็นว่าท่านรอซูล ได้ถือศีลอดเดือนใด มากไปกว่า เดือนรอมฎอน นะครับ ไม่ใช่ มารอไอตูนะครับฉันไม่เห็นว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะถือศีลอดเดือนใด ที่ ถืออย่างสมบูรณ์ หมายถึงว่าเดือนที่ท่านนบีถือศีลอดครบ ทั้งเดือน อิลลารอมฎอนนะก็คือเดือนรอมฎอน นะครับวะมารอไอตุอักซรซิยามันมินฮูฟีชะบาน และฉันไม่เห็นว่าจะมีเดือนไหนที่ท่านนบีจะถือศีลอดมากไปกว่าเดือนชะบาน จากหะดีษเนี่ย มีอยู่สองประการหนึ่งเดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดทั้งเดือนก็คือรอมฎอน นะครับเพราะเป็นฟัรดูเป็นวาญิบ และก็ เป็น เดือนที่พวกเราทุกคนจะต้องถือศีลอดทั้งเดือน นะครับแต่เดือนทั่วๆไป เดือนทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นชะบานมุฮัรรัมหรือรอญับหรือ ซุลกออิดะห์ ซุลฮิจญะห์หรือเดือน ต่างๆในรอบปี จากการหะดีษจากการอธิบายของท่านหญิงอาอิชะห์นะครับ จากหะดีษนี้เราเห็นว่าบางครั้งท่านนบีก็ถือเยอะ ถือจนกระทั่งถือศีลอดจนกระทั่งเราคิดว่าท่านนบีจะไม่หยุด บางครั้งท่านนบีก็ไม่ได้ถือ แสดงว่า เดือนอื่นๆที่นอกเหนือจากเดือนชะบานเนี่ยท่านนบีบางครั้งท่านนบีก็ถือติดต่อหลายๆวัน บางครั้งท่านนบีก็ไม่ได้ถือติดต่อหลายๆวัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่ท่านหญิงอาอิชะห์ได้เห็นจากการปฏิบัติของท่านนบีแต่สำหรับเดือนชะบาน ท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าท่านนบีถือเยอะ ถือศีลอดเยอะ จากหะดีษเนี่ย นักวิชาการหะดีษนะครับ บางกลุ่มนักวิชาการหะดีษได้อธิบายว่า อันนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลัมยัสตักมินซิยามะชะบาน ได้อธิบายว่าท่านนบีไม่ได้ถือศีลอด เดือนชะบาน ทุกวัน ตลอดทั้งเดือน ลัมยัสตักมิน ไม่ได้ถือตลอดทั้งเดือนและไม่ได้ถือทุกวัน นะครับอาจจะ 3-4 วันหยุด1วัน หรืออาจจะ2วันหยุดวัน แต่ท่านนบีถือเยอะในเดือนชะบาน อินนามากานะยะซูมุอักซัดแต่ท่านนบีถือเยอะในเดือนนี้ นี่เป็นคำอธิบายของอิบนุมุบารอกนะครับและก็นักวิชาการหะดีษอีกหลายท่าน โดยอ้างอิงจากหะดีษของท่านหญิงไอชะห์ ที่บอกว่ามาอาลิมตุฮู ซอมะชะฮรันกุลละฮูอิลลารอมฎอน นะครับ ที่ท่านหญิงไอชะห์บอกว่าฉัน ไม่เคยเห็นว่าท่านนบีจะถือศีลอดเดือนไหนทั้งเดือนอิลลารอมฎอนนอกจากเดือนรอมฎอน นะครับนี่คือสิ่งที่ ท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาซึ่งเป็นภรรยาท่านนบีได้อธิบายการปฏิบัติของท่านนบีและเป็นหะดีษ ที่ถูกต้องนะครับหะดีษซอฮีฮ์รายงาน บันทึกอยู่ในของอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม นะเราเห็นว่าอามันที่โดดเด่นสำหรับเดือนรอมฎอน ถ้าว่าเรายึดถือตามตัวบทหลักฐานที่ท่านนบีได้ปฏิบัติและก็บรรดาซะลาฟุสซอเลห์ได้ปฏิบัติ ก็คือการถือศีลอด นะครับ ไม่ได้เจาะจงว่าวันที่เท่าไหร่ ต้องเป็นกลางเดือนหรือ เป็นช่วงที่2ที่3ของเดือนไม่ใช่ท่านนบีถือศีลอดตั้งแต่ช่วงต้นของเดือนรอมฎอนช่วงต้นของเดือนชะบาน ทีนี้เรามาดูว่า หะดีษของ อีกหะดีษหนึ่งก็คืออันอุซามะตับนีซัยดรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเป็นหะดีษของท่านอุซามะห์บินซัยด กอละได้กล่าวว่ากุนตุยารอซูลุลลอฮ์ฉันได้กล่าวกับท่านนบีว่า ลัมอรตะซูม ลัมอรกะตะซูมุ มินชะฮรินมินัชชูฮูรมาตะซูมุมินชะบาน นะครับท่านอุซามะได้กล่าวกับท่านนบีว่าฉันไม่เคยเห็นว่าท่านนบีจะถือศีลอดเดือนไหน มากกว่าเดือนชะบาน ทำไมท่านนบีถึงได้ถือศีลอดเดือนชะบาน มากถึงขนาดนี้ นะก็ได้ถามท่านนบีว่าทำไมท่านนบีถึงถือเดือนชะบานเยอะ ฟะกอละท่านนบีก็กล่าวว่าซากะชะฮรุน ตะกัฟฟะลันนาซุฟีฮิอัน บัยนะรอญับวะรอมฎอนเดือนนี้เป็นเดือนที่อยู่ระหว่างเดือนรอญับและเดือนรอมฎอน ตะกัฟฟะลันนาซุฟี คนส่วนใหญ่จะละเลย ผู้คนส่วนใหญ่จะละเลย นะ ในขณะที่วะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอุฟีฮิลอามาลุอิลาร็อบบิลอาลามีน ในขณะที่เดือนนี้เป็นเดือนที่การงานต่างๆของปวงบ่าวของพวกเรา นะครับ จะถูกยกไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลาร็อบบิลอาลามีนถูกยกไปยังผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาล อันนี้คือคำพูด ของท่านนบีที่ ตอบคำถามของท่านอุสมาบินเซดท่านอุสมาถามว่าทำไมท่านนบีถือ ศีลอดในเดือนชะบานเยอะ ท่านนบีก็ตอบว่าเพราะอะไรเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่การงานต่างๆของปวงบ่าวจะถูกยก จะถูกนำไปรายงานณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะวะชะฮรุนตุรฟะอู ฟีฮิอามาลุอิลาร็อบบิลอาลามีนวะอุฮิบบุอัน อัยยัรฟะอะอามาลี ดังนั้นฉันชอบที่จะให้การงานของฉันถูกยก ไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอานาซออิมในขณะที่ฉันนั้น ถือศีลอด นะท่านนบีบอกว่าฉันชอบที่จะให้การงานของฉันนั้นถูกนำไป ยังอัลลอฮ์ในขณะที่ฉันกำลังทำอิบาดัตกับพระองค์กำลังถือศีลอดกำลังขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนี่มาชาอัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่ เราเห็นจากการปฏิบัติของท่านนบี นะโดยสรุปก็คือ1อามันที่โดดเด่นของเดือนรอมฎอนที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้ เดือนชะบานนะครับอามันที่โดดเด่นในเดือนชะบานที่ท่านนบีได้ปฏิบัติไว้ก็คือการถือศีลอดและก็เหตุผลที่ท่านนบีได้กล่าวไว้อันเนื่องจากว่าเดือนชะบานนะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานของพวกเราทุกคนจะต้องถูก นำไปรายงานมาลาอิกะฮ์จะนำไปรายงาน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับฉะนั้น ในเดือนนี้ เราอาจจะเห็นการปฏิบัติ อื่นๆที่นอกเหนือจากนี้ นะครับอาจจะมีการดุอาอาจจะมีการปฏิบัติเช่นนั้นเช่นนี้ แต่ทั้งหมดเหล่านั้นนะครับ ท่าน เชคบินบาสนะได้ตอบคำถามในผมขอนำสิ่งที่ท่าน อิหม่าม บินบาสนะเชคบินบาสได้ตอบตรงนี้นิดนึงนะครับ هل يجوز الدعاء في نصف شهر شعبان بصوت مرتفع في المساجد وما صحة ذلك มีคนถาม เชคบินบาสว่า อนุญาตไหม ในช่วง นิสฟชะบานในช่วงกลางเดือนชะบานเนี่ย ที่ เราจะไป รวมตัวกันในมัสยิดแล้วก็ขอดุอา ด้วยเสียงมุรตะฟะเสียงดังๆนะ ในช่วง นิสฟชะบาน วะมาซิฮะตุซาลิกะ มี หลักฐานอะไรที่ยืนยันว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องบ้าง นะ เชคบินบาสได้ตอบว่ามายะยูสไม่อนุญาต ให้กระทำเช่นนั้น ฮาซาไลละตุนนิส ถึงแม้ว่าจะมาถึงช่วงกลางเดือนของ เป็นค่ำคืนของ ช่วงกลางของเดือนชะอ์บานก็ตามไลซาฟีฮาอะฮาดีซุซอฮีฮะตุน ไม่มีหะดีษที่ถูกต้อง กุลูอะฮาดีซิฮาหะดีษทั้งหมดที่รายงานเกี่ยวกับอามันอื่นๆที่นอกเหนือจากการถือศีลอด ของท่านนบีนั้นมาบัยนันเมาฎูอะวะฎออีฟเป็นหะดีษฎออีฟแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นหะดีษเมาฎูอะนะครับ หะดีษเมาฎูอะนี่คือหะดีษที่กุขึ้นมาซึ่งไม่มีต้นสาย รายงานนะครับหรือไม่ได้เป็นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ถ้ามีหะดีษก็ จะเป็นหะดีษที่ฎออีฟนะครับเป็นหะดีษที่อ่อนแอซึ่งนักวิชาการหะดีษ ไม่ได้นำนะครับหะดีษที่อ่อนแอมาใช้ในหลักฐานในการปฏิบัติในเรื่องของอิบาดะห์ นะครับอันนี้เป็นคำตอบของเชคบินบาสนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องทุกท่านไว้ตรงนี้นะครับก็คืออามันใดก็แล้วแต่ที่เราปฏิบัตินะครับจะต้องให้อามันนั้น สอดคล้องกับตัวบทหลักฐานที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหากว่า มีตัวบทหลักฐานกำกับอยู่แสดงว่าอามันอันนั้น อินชาอัลลอฮ์ถ้าเราเจตนาปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะถูกตอบรับณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์แต่อามันอื่นๆที่ไม่ได้ถูกรองรับเอาไว้ ไม่มีตัวบทหลักฐานที่มา กำกับหรืออาจจะมีตัวบทแต่ตัวบทหลักฐานที่นำมาประกอบนั้นเป็นหะดีษที่อ่อนแอหรือเป็นถึงขั้นเป็นหะดีษเมาดัวเป็นสิ่งที่กุอุตริขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้อามันที่เราปฏิบัตินั้นสูญเปล่า นะเพราะฉะนั้นทุกคนต่างมุ่งหวังว่าการปฏิบัตินั้นจะถูกตอบรับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นการตอบรับในอามันต่างๆที่เราปฏิบัตินั้นเกิดจากหนึ่งก็คือ เราจะต้องมีเจตนาที่บริสุทธิ์นะครับเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อให้เรามีตัวบทหลักฐานที่ถูกต้องแต่ถ้าหากว่าเจตนาของเรานั้นไม่อิคลาสเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีกิบัรนะครับมีความรู้สึกโอ้อวดมีความรู้สึก หยิ่งจองหองอยู่ในตัวเรา นะบางครั้ง มันอาจจะเกิดขึ้นโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวกันแล้วแต่นะครับมีความรู้สึก ลำพองใจในสิ่งที่เราปฏิบัติอามันเหล่านั้นก็จะไม่ถูกตอบรับเช่นกันประการที่สองก็คือ การงานที่เราปฏิบัตินั้นจะต้องมีองค์ประกอบของความรู้ที่ถูกต้อง ความรู้ที่มาจากอัลกุรอานความรู้ที่มาจากหะดีษของท่านนบี นะครับแน่นอนว่าอัลกุรอานนั้น เป็นตัวบทที่ ถูกต้อง 100% นะครับแต่หะดีษเนี่ย สิ่งที่จะนำมาปฏิบัติในภาคอิบาดัตได้ จะต้อง มีตัวบทหลักฐานที่เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ หะดีษที่ถูกต้องนะครับอุลามะส่วนใหญ่ ก็จะนำหะดีษที่เป็นหะดีษถูกต้องเนี่ย มาเป็นองค์ประกอบนะครับมาเป็นหลักฐานยืนยันในการปฏิบัตินั้นๆ นะครับเราก็สามารถที่จะเอา สิ่งที่บรรดาผู้รู้นะครับได้ นำตัวบทหลักฐานมาประกอบไว้เนี่ยแล้วก็ปฏิบัติได้ นะครับทีนี้ก็อยากจะฝากกับพี่น้องทุกท่านนะครับเพื่อให้อามัลของเรานั้น ได้ถูกตอบรับณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในเดือนชะบานก็คือการถือศีลอด อามัลที่โดดเด่นในเดือนชะบานที่ท่านนบีปฏิบัตินะเห็นก็คือการถือศีลอดถามว่าอามัลอื่นๆปฏิบัติได้ไหมนะครับอามัลอื่นๆก็คือสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการละหมาดไม่ว่าจะเป็นการซอดาเกาะห์แต่สิ่งที่ถูก เจาะจงเอาไว้นะครับเป็นอามัลอัลคุซูซีอามัลที่ท่านนบีปฏิบัติเฉพาะ ในเดือนชะบานก็คือ การถือศีลอดเพราะฉะนั้น เวลาที่ยังมีเหลืออยู่นะใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ถือศีลอดในช่วงชะบานพี่น้องก็เริ่มจากวันนี้พรุ่งนี้ หรือมะรืน นะครับเราก็ร่วมกันปฏิบัติก่อนที่เดือนรอมฎอนจะมาถึง นะครับอย่างน้อยที่สุดเราจะเห็นว่าการเริ่มต้น ในเดือนชะบานเนี่ยเป็นการ สร้างความเคยชินให้กับร่างกาย นะครับเป็นการ warm up เหมือนกับคนที่จะออกกำลังกายนะต้องมีการอุ่นร่างกายเตรียมความพร้อมของร่างกายเพื่อที่จะไป ลงสนามเช่นเดียวกันก่อนที่เราจะลงสนามในเดือนรอมฎอนชะบานเป็นช่วงเวลาที่เราได้เตรียมความพร้อมของร่างกายเตรียม ความพร้อมในการอดน้ำอดอาหารให้ร่างกายได้เกิดความเคยชิน นะอย่างน้อยๆนะอินชาอัลลอฮ์พอถึงเดือนรอมฎอนเราก็รู้สึกว่าการถือศีลอดนั้นเป็นสิ่งที่ง่ายแต่ถ้าเราไปเริ่มในเดือนรอมฎอนเลยบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเหนื่อยล้าเกิดความเพลียเกิดอารมณ์หงุดหงิด อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวฉะนั้นชะบานจึงเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ เตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าไปสู่การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ การถือศีลอดในเดือนชะบานก็ไม่ได้ถือทั้งเดือนไม่ได้ถือทุกวัน นะครับส่วนการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน จะเอารูปแบบของชะบานไปใช้รอมฎอนไม่ได้เราบอก อาจจะถือรอมฎอน เป็นช่วง3 วัน 4 วันหยุดวันอย่างนี้ไม่ได้เพราะรอมฎอนเป็นสิ่งที่วาญิบนะครับฉะนั้น ชะบานเราปฏิบัติให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ไปเริ่มปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างสมบูรณ์แบบในเรื่องของการถือศีลอดในช่วงรอมฎอนอินชาอัลลอฮ์พร้อมๆกันนะครับ วันนี้สิ่งใดผิดพลาดก็ขอมา พี่น้องทุกๆคนนะครับสิ่งใดที่มีประโยชน์หวังว่า ตัวผมเองและก็พวกเราจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติประโยชน์ของ ชะบานที่เราจะได้รับก็คือการปฏิบัติในสิ่งที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้ วัสสลามุอะลัยกุมว วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์